สวัสดีครับผมจองลุงเดียนะครับทีมโรงพยาบาลน้องอุ๋งอิงนะครับผม นี่เจอรี่นั่งก่อนนั่งก่อนเร็วนั่งนั่งเออ เอาลุก ลุกเร็วลุก บอกให้นั่งก็นั่งนะครับเอาลุกดิ เออนั่งคอยนั่งคอยนั่งเออต้องอย่างนี้นั่งคอย คอยนะ นั่งก่อนนั่งก่อน ไม่เอานั่งก่อน นั่งนั่งนั่ง เออนี่ลุงเดียวโซ่ได้ออกได้เรียบร้อยแล้วเนาะ มันมีนั่งก่อนไม่เอาไม่เอา เออนั่งคอย นั่งคอย ไม่เอาไม่เอานะไม่เอา ไม่เอาไม่เอาคอยไม่เจอรี่ไม่เอานะนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งคอย นั่งก่อน เร็ว นั่งคอย นั่งก่อนเร็ว นั่งก่อน นั่งเร็ว นั่งคอยก่อนเร็ว ไม่งั้นไม่ต้องกิน นั่งก่อนเร็ว นั่งก่อนเร็ว นั่งลง นั่งลงเร็ว ไม่เอา นั่งลง นั่งลงเร็ว นั่งก่อนเร็ว ไม่เอา ไม่กินนั่งก่อนเร็ว นั่งลงเร็ว นั่งคอย เร็ว นั่งคอยเร็ว นั่งก่อนเร็ว นั่งลง เสียด้วย ไม่เอานะเสียนั่งก่อนเร็วนั่ง กินนั่งคอยเร็ว ไม่เอา ไม่เอา ไม่ให้กิน บอกให้นั่งแค่นั่งเนี่ย ไม่นั่งไม่ให้กินไม่เอาไม่ให้กิน นั่งคอยเร็วนั่งเร็ว ไม่เอา ไม่เอา ไม่ให้กิน ไม่เอา นั่งคอย นั่งลง ไม่เอานั่งคอยก่อนเร็ว นั่งคอยเร็ว เมื่อวานนะครับลุงเดียวต่อช่วยแล้วนะครับเส้นเดียวนัก <laughs> ไม่เป็นไรสามโลครับผม นั่งเร็วนั่งเห็นไหม เนี่ย ไม่เอาไม่เอานี่เห็นไหมดูนั่งเร็วนั่งคอย นั่งก่อนเร็ว นั่งลง นั่งลงเร็ว นั่งลง ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา นั่งคอยก่อน นั่ง นั่งลง ไม่เอานั่งลงเร็ว นั่งลง ดูก่อนครับผมเนี่ย นั่งลง อืม อืม เอา รองทองก่อนครับผม ก็ไม่รู้เจ้าของจะว่าไงแล้วครับผมแต่ว่าลุงเดีย ตอดโซ่ไว้แล้วครับในคลิปปานางนะครับไปดูได้ครับแล้วก็พอดี เอฟ ซี ก็เรียกร้องมาหลายคนเนาะ สงสารน้อง เอาครับไม่รู้เจ้าของก็ว่าปื้อมั้งครับผมไม่รู้เจ้าของก็ว่าแบบไหนนะ แต่ลุงเดียทอดไปแล้วครับผม แต่เกิดเจ้าของก็โวยวาย เอฟ ซี รับผิดชอบกันนะครับ ลุงเดียว่าหน้าเป็นเจ้าของหลามก็วายครับผม ค่อยกินแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็กินไปอันนั้นกินเล่นๆนะ นะ ไปดูตองขาวยัง ไปดูตองขาวยัง เราผู้ชายนะเออกินเล่นๆพอเนื้อตากแห้งตะกี้สองรับชิ้นเนาะ นอกนั้นนะเชอรี่นะ ตัวเองของกินเยอะแยะนะเสียนะ เออนะดูเรื่องเสียนะ มันก็น่ารักมันก็อ่อนลงเดียวนี้ <laughs> เนาะเออเราเป็นผู้ชายเนาะ อืม ดูกับปี อวนตวนสมบูรณ์ครับ อืม นี่พอดีข้าวได้ยังไม่ไม่ไม่ได้หุ้งนะครับผมมันมีข้าวเหนียวลงเดียวข้าวเหนียวมากับไก่ย่างแล้วก็เนื้อตากแห้งนะครับผมเนาะ แล้วก็แบ่งเนื้อไปให้เสียโด้สองน้ำจินครับ ก็บอกเสียเด้อว่าเออคอยกินนะ เราเป็นลูกผู้ชายเดี๋ยวคอยกินทีหลัง <laughs> มันมีอยู่นิดเดียวครับ อืมพูดรู้เรื่องครับเสียนะครับ เสียบอกพูดตั้งแต่ไปแล้วแล้วครับผม อ่า ไม่ต้องห่วงครับเสีย พูดบอกรู้เรื่องครับของน้องของอะไรก็เหมือนกันนะครับผมนะ บอกอยากกินของน้องก็เสียก็ไม่กินครับ เอากลับเรียบร้อยพอเนาะ เดี๋ยวก็กินใหม่ พอดีข้าวยังไม่หุงดีมันมีข้าวเหนียวข้าวเย็นอยู่นะครับผมนะก็เอามา ผสมน้ำแล้วก็มีไก่ย่างมีข้าวเหนียวมี เนื้อย่างนะครับผมนะ อย่าไปซนที่ครัวนะแล้วก็อย่าไปซนด้านหน้านะเออนอนเล่นอยู่นี่แหละ รู้เรื่องนะ เออไป ไป ไม่รู้แล้วแล้วครับลุงเดียทอดไปแล้วสู้ แต่เจ้าของเขา <laughs> ไม่พอใจก็ ให้มาว่าลุงเดียครับผม แต่ถ้าว่าเป็นน้องทุกแรงก็ดีไปครับผม เส้นแหลกันใหญ่ ใช้ได้ครับผมแต่มาเจอเส้นนี้ สามโลห้าโลแล้วครับผมเส้นเดียวนอนนองเดินหลากโครงกลางกงโน่นดูครับผมนัก <laughs> เออ เอาต่อได้เร็วนะครับไปดูในคลิปของปานางได้นะเมื่อวันตอนเย็นนะครับผมเนาะ ปานางเย็น ก็เรียกลุงเดียว่า เพราะว่าลุงเดีย ก็คุ้นนะครับกับลุงเดียนะ จ่ายหนังก็หนังจ่ายยึดก็ยึดแต่เวลาเพียงแต่เวลาก็โยกเจ้าของก็แค่นั้นเองครับผม <laughs> มันน่าหน่อยใจครับ เรียกก็ยังไม่อั้นเลยครับ แกลุงเดียเดียวเจอรี่ไปไหน ก็ถ้าเขาเดินตามล่างวิ่งตามล่างเจ้าของก็หรือว่าอยู่เล่นอยู่กับเจ้าของก็หน้าถนนไม่มีหันมองครับ <laughs> มันน่าเหมือนกัน นี่ครับ ดวงอาทิตย์ขึ้นสวยเหลือเกินครับผมนี่คือเทตัดเนาะ เอาครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผมเนาะ ฝากติดตามช่องลุงเดียทีมหลังบ้านให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ป้านางนะครับป้าวันป้าโตนทีมหลังบ้านนะครับเราก็ดูแล ความเรียบร้อยแล้วก็ อัปเดต ความคืบหน้านะครับของ ทีมหลังบ้านของมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับผมนะในแต่ละวันใน เอฟ ซี ดูเนาะ ส่วนด้านหน้าน้องก็ ทำหน้าที่นะครับน้องอุ๋งอิงทำหน้าที่มอบความสุขให้กับแฟนเพลง เอฟ ซี ทุกท่านที่น่ารักนะครับผม แต่นี่เป็นวันพักผ่อนของน้องนะครับผมเนาะ เป็นวันพักผ่อนของน้องนะครับก็ให้น้องพักผ่อนให้เต็มที่นะครับพออีกไม่น้อยเนาะ พักผ่อนกันเต็มที่กับทีมงาน ครับ ก็ลุยลุยงานกันต่อกับไปมอบความสุขให้แฟนเพลงนะครับผมเนาะก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับผมเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ